ผมสวัสดี FC ตอนประมาณ 6:30ผมวันนี้อ้าวก็วันนี้โอ้มี FC <laughs> ขอเหยื่อมาโอ้โหแบบว่าค่าช่างสายล่ามากเลยผม <laughs> สุดยอดเลยโอ้โห ผมจะทำได้ไหมเนี่ยมาเรามาดูด้วยกันนี่ท่านผู้ชมนี่ฮะโอ้โหดูอะไรเนี่ย <laughs> FC ขอเหยื่อมานี่ผมเลยไปหาจัดหามานี่ตามใจสุดๆเลยนะนี่ฮะเดี๋ยวเปิดไฟหน่อย นี่ฮะนี่เลยนี่เขาบอกว่าอันนี้สำลีนะผมเนี่ยเขาบอกว่าเอาสำลีดักให้หน่อยแล้วฉีดน้ำหอมนะครับผมเนี่ยน้ำหอมช่างสายล่าครับผมโอ้เขาบอกว่าถ้าลองหนูมันเข้านี่เขาบอกว่ามันเขาถึงจะเชื่อนะผมเอาจัดไปเดี๋ยวผมจัดให้นะได้ครับผมท้ามาจัดให้ครับผมไปนี่ฮะผมรูมันอยู่นี่ฮะผมว่าตรงเนี้ยหน้ามันน่าจะมีตัวเข้าออกกันอยู่นะผมว่า เนี่ยแต่มันไม่แน่ใจนะผมลองดูฉีกไงวะเนี่ย <laughs> ไม่ซื้อมาก็ไม่เคยใช้ด้วยเนี่ยท่านผู้ชมเอา กำ นี่วะเนี่ย เออใช่เว้ยอย่างงี้ นี่ เราก็ไม่เคยใช้นะสำลีเนี่ยสำลีเป็นก้อนเป็นแพ็คอย่างงี้ลองเนี่ยเอาจัดไปนู่นน่ะ 3-4 อัน 4-5 อันนู่นน่ะ เสียบใส่เข้าไปเลย3ก้อนพอแล้ว <laughs> นี่เลยฉีดครับผมน้ำหอมช่างสายล่านะฉีดเข้าไปปื๊ดเอากระจายหมดเอาอีกทีขออีกทีเอานี่นะจัดไป3ทีเลยท่านผู้ชม จัดเลยตรงเนี้ย จัดไปเลยตรงนี้แหละ นี่ เนี่ย เอาตั้งลายที่ต่ำๆเลยนะเนี่ย จัดเข้าไป หน้าปากรูนี่แหละ หมานดี <laughs> ชมได้ผลไม่ได้ผลไงเดี๋ยวรู้เรื่อง <laughs> แต่ผมบอกเลยไม่น่าพลาดแล้วนะผมการันตีผมไปเราไปดูในกล้องด้วยกัน
มาเดี๋ยวเรามาลองดูด้วยกันนะครับผมท่านผู้ชม สำหรับเหยื่อพิสดารนะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่โหดเกินเอาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็การวางกับอย่างนี้นะฮะมีโอกาสที่ว่าหนูจะเข้าด้านหลังกับสูงมากเลยโอ้ถ้าลองดักปกตินะครับผมจะไม่ดักแบบนี้นะครับผมอ้าวก็ยังไงก็เดี๋ยวเราลองดูด้วยกันได้ไม่ได้ตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ โอ้โห พูดไปขาดคำเลยมันมาแล้วมันตามกิน โอ้โห ดูเถอะ มันมาด้านหลัง นู่นนะทางอยู่ด้านนู้นมันมาด้านหลังดูมัน เอาแต่ลองดู ว่ามันมาด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นไงมันจะเอาไหมนี่ เห็นไหม ดูนะ หนูเข้าสำลีนะผมนะ ตามที่ FC ขอมานะ ลองดู ลองดู ลองดูกัน เป็นไง เป็นไง เอาไหม มันดมกลิ่นนะท่านผู้ชมเนี่ย หนูเนี่ยมันจะหอมกลิ่นนะ ตามกลิ่นมาเลย อ้าวเฮ้ย เอา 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 ไม่ไหวอะ ทนกลิ่นน้ำหอมไม่ไหว นี่ เอา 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 ไป เอียงไปฝั่งนู้นหน่อย เข้าด้านหน้ามันถึงจะตรง จัด จัด เฮ้ย เอา ดึง จัดเลย เอาไปดึงอย่างนี้ เดี๋ยวก็ลั่นฟรีอีก โอ้โห นั่นไง โอ้โห มันเข้าด้านหลังอีกแล้ว กับเทวดาก็เอาไม่ได้ อย่างเงี้ย โอ้ย ดูนะท่านผู้ชมเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้เข็ดนะเนี่ย ดูมันยังมาอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ย เอ้ย เซ็ง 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 <laughs> เอ้า ก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจน้ำหอมแล้วก็กับเหล็กช่างสายล่าก็ติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ